รองศาสตราจารย์ดรศศิวิมลเมียมพลครับท่านคณบดีคณะบริหารธุรกิจของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นประธานเปิดตัวการแถลงข่าว ฟุตบอลสร้างสัมพันธ์ สี่ มหาวิทยาลัย ในชื่อว่า Four Business School Cup สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็มี สี่ มหาวิทยาลัยบริหารธุรกิจชั้นนำของไทย เกษตร จุฬาธรรมศาสตร์ และมศว เข้าร่วม แนวคิดคือมิตรภาพความสามัคคีและศักยภาพที่ไม่มีที่สิ้นสุด โดยใช้ฟุตบอลเนี่ยแหละเป็นกีฬาที่เป็นสะพานเชื่อมความสัมพันธ์ ความสามัคคี และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างนิสิตนักศึกษาอ่ะบางที่ก็จะเป็นนิสิตใช่ไหมจุฬาเนี่ยเป็นนิสิตของเราธรรมศาสตร์จะเป็นนักศึกษาเนาะ
ใช่ค่ะจุฬานิสิต ใช่ค่ะ
ครับแล้วก็เป็นพื้นที่แสดงความสามารถ แสดงทักษะด้านกีฬา เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับ การแข่งขันจะมีขึ้น ยี่สิบหก มกราคมปีหน้าครับ แข่งที่สนามฟุตบอล อินทรีจันทรสถิตที่เกษตรนะฮะ รอบแรกเตะแบบพบกันหมดเลย เพื่อเก็บสะสมคะแนน แล้วหาทีมไปแข่งในรอบชิงที่ สาม และชิงชนะเลิศต่อไป แล้วก็จะมีรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมให้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ นักกีฬาหลายคนที่เป็นตัวแทนมาร่วมงานวันนี้นะคะ ทั้ง สี่ สถาบันก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยช่วงนี้ยังไม่มีการเก็บตัวฝึกซ้อมใดๆ เพราะว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมเขาบอกว่าเดี๋ยวพอเปิดเทอมปุ๊บก็จะมาเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกัน
อ๋อ
บางทีมบอกว่าเดี๋ยวซ้อมแค่อาทิตย์เดียวแต่จะเอาแชมป์ให้ดูเอ้ย
โอ้โห
มีขิงกันด้วยนะ
ว่าไป
ค่ะ